ถ้าพร้อมไปพบกับคำจำกัดความของปรัสนีท่านนี้กันเลยนะครับ นักแสดงสมทบตัว สิบห้า ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขเจ็ดครับ
ห้านักแสดง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เออเอ๊ะหลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตานะทำเป็นเล่นไปไม่รู้เป็นนักแสดงสมทบตัว สิบห้า ยังไง คุณอาคุณเอื้อยเห็นหน้าปรัสนีท่านนี้ครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบหกค่ะ
ห้าสิบหก ปีคือคำตอบแรกของคุณ มาที่แก๊งสายสืบของเราครับ
คุณพี่เขาเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าเราจะเห็นหน้าค่าตาในละคร
บ่อยผมเคยเล่นด้วย
อาจจะ บางทีอาจจะรับบทเป็นแบบอารมณ์แบบทนายบ้างหรืออะไรอย่างนี้บ้างก็อาจจะมีโผล่ๆวับวับวับมาแต่หน้าเขาคุ้นคุ้นคุ้นนะนะฮะ
อ่าฮะอ่า
มีโอกาสนะที่เขาจะเอ่อเป็นรุ่นพี่นุ้ยแน่นอน
อ่าพี่เถอะ
น่าจะ เป็นไปได้ไหมถ้าเขาจะเกิดปีสองห้า
พอแล้ว
พอแล้ว
แอร์คิดว่าต้นนะคะ
เท่าไหร่ดีสำหรับแอร์
คือแอร์คิดว่าประมาณห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบเอ็ดสำหรับน้องแอร์
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม หมอฤทธิ์
ลิศขอลิศไม่รู้ว่าต้นหรือปลายลิศขอกลางๆกันห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า คุณอาคุณเอื้อยจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัสนีท่านนี้ครับ
Close up ครับ
เลือกใช้ตัวช่วย close up เอาละเราเลื่อนเวทีมาให้ดูใกล้ๆกันครับ มาเวทีเลื่อนมาเลย
ว้าวห้องไฮเทค
เอาละ คุณอาคุณเอื้อยส่งมาหนึ่งคนมาดูใกล้ๆได้เลยครับ
เขาเอง สวัสดีครับพี่ เราเคยเล่นด้วยกันใช่ไหม
เออเอออย่าอย่าอย่าคุยกับปรัสนีผมเยอะนะฮะให้ดูเฉยๆ
อ๋อเดี๋ยวค่อยคุยนะ
เออ ดูเฉยๆฮะ อ่ะ ดูเรียบร้อยกลับเข้าประจำที่ครับ เอาล่ะใช้ตัวช่วย close up ไปเรียบร้อยตอนนี้คุณมีเวลา สิบห้า วินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ ห้าสิบหก ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
คนสมัยนี้นะ ตอนนี้แหละ
ยืนยันคำตอบเดิมครับ
ยืนยันที่ห้าสิบหกค่ะ
ยืนยันที่ ห้าสิบหก ปีไม่เปลี่ยนแน่นอน นี่ไม่เชื่อไม่เชื่อคนอื่นเลยเหรอ
มันมันมันหมดความเชื่อไปแล้ว
คือน้องเอ้ยเขาบอกว่าคนสมัยเนี้ยหน้าเด็ก
อืม
คืออายุเขาจะไปก่อนแต่ว่าหน้าตาเขายังจะ
อืม
อ๋อ
ดู
ยกเว้นพี่นุ้ยนะคะ
เด็กอยู่
เอ้ย เอ้ยไม่น่ารัก
เอาล่ะ ยืนยันที่ ห้าสิบหก ปีมาลุ้นกัน
ครับ
ถูกเป๊ะๆรับโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าผิดสำหรับปรัสนีหมายเลขเจ็ดจะถูกหักปีละ หนึ่งหมื่น บาท ปรัสนีหมายเลขเจ็ดครับคุณอายุ ห้าสิบหก ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหน้าคุณตาคุณพี่เป็นอย่างดีคุณพี่ชื่อ
คมธนิพัฒน์กุลครับชื่อเล่นเทพอมตะครับ
ชื่อเล่นคุณเทพอมตะ
ครับผม
คุณเทพอมตะอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบเอ็ดปีครับ
เฮ้ย
หกสิบเอ็ดปีครับ ทุกคนร้องแบบตกใจเหลือเกิน
ขอขอโทษนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะแอร์หันมาบอกว่าเธอเธอเดี๋ยวฉันคงต้องยืนแล้วล่ะ เขาตอบห้าสิบเอ็ดเนี่ยฮะเขาคิดว่าลดสิบปีเนี่ย ลดกี่ปีนะ
เขาจะถูก
ห้าปี
ลดห้าปีเนี่ยเขาจะถูกเขาบอกเธอเธอเดี๋ยวฉันต้องยืนแล้วนะ
ห้าปี
มั่นใจแล้วเธอก็บอกได้ได้เดี๋ยวเธอต้องยืน
ปรากฏว่าคือบวกขึ้น หกสิบเอ็ดแล้วพี่เทพอมตะ
ครับผม
โอ้โหนี่ไม่มีใครทายถึงเลยขนาดคุณอาเดินมาดูใกล้ๆนี่ยังบอกว่า
จับไม่ได้ครับ
อือหือ
จับไม่ได้เลย
เล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยเรื่องครับ
โอ้โห ไม่ต่ำกว่าสองร้อยเรื่องและอะไรคือที่คำจำกัดความคุณอะไรนักแสดงสมทบสิบห้าอะไรอ่ะ
นักแสดงของเราเนี่ยจะมีสมทบเนี่ย มีหนึ่งถึง สิบห้าถึงยี่สิบ
อืม
หนึ่งคือนับที่พระเอก
อ่า
นางเอก
อ่า
พ่อพระเอก
อ่า
แม่นางเอก
อ่าอะไรประมาณนี้
อะไรประมาณนี้รวมๆแล้วก็
ไล่ไปเรื่อยๆ
นะครับจนมาถึงลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเป็นพี่เป็นเพื่อนผมอยู่ในระดับนี้ฮะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นลุงเป็นอา
อ่า อ่าอยู่ลำดับสิบห้าโดยประมาณ
ประมาณนี้ครับ
ก็เลยได้ฉายานี้มาเลย
ครับผม
นักแสดงสมทบสิบห้า
ครับผม
โอ้โหแต่เป็นนักแสดงสมทบสิบห้าที่เราคุ้นตากันมากเลยรับทุกบทบาท
ครับ
เรียกว่าหลายๆครั้งต้องใช้ซีนอารมณ์
ใช่ครับ
แสดงว่าเล่นได้ทุกสีหน้าเลย
ทุกสีหน้าครับ
เออลองนิดหนึ่งได้ไหมฮะ เอาแบบอารมณ์ไหนปุ๊บคุณเล่นอารมณ์นั้นเลยนะพี่เทพนะ
ครับผม
เอาอารมณ์แรกก่อน โกรธ เออ ดีใจ ดีใจแบบตัวร้าย อืมเครียด อ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มแบบผู้ร้ายนิดนึง เอาแบบคนบ้า โอ้โหนี่ความสามารถปรับสีหน้าได้ตลอดเวลา โอ้โห แล้วปัจจุบันยังรับแสดงอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับปัจจุบันก็ยังรับอาชีพนักแสดงอยู่เป็นหลักครับผม
ช่องทางการติดต่อ
ก็ดูทาง Facebook ครับ
ครับ
เทพอมตะบันเทิงเทพ
นะครับและวันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณคุณเทพอมตะด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่เทพครับเชิญครับ